สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่อง Bike Garage จรัญ34นะครับวันนี้จะมารีวิวกระจกอลูมิเนียมนะครับทรงใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ติดตั้งกับ GPX DRONE นะครับเราจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะ ก็จะมีไฟเลี้ยววิ่งนะครับสำหรับผ่าหมากนะครับหรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวอย่างเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวจะทำไฟเลี้ยวให้ดู ไฟเลี้ยวก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นไฟวิ่งนะติดตั้งกับตัวยกชิวนะครับที่ใส่กับของทางร้านนะครับหรือว่าจะเป็นสำหรับยึดกระจก R3 ก็ได้นะครับนี่ อันนี้เป็นงานปิรันย่านะครับลานปิรันย่าขายอยู่ 1,700 บาทนะครับแล้วก็กระจกอีก 1,300 เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 3,000 นะครับนี่ มันจะเชื่อมต่อไฟเลี้ยวเนาะเพราะงั้นเวลามีอะไรมันก็จะกระพริบตอนไฟเลี้ยวเลยนะครับการมองเห็นนะครับถือว่าสามารถปรับได้นะครับแล้วมาเจอใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกัน